เฮ้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Oakland Cafe and Restaurant ค่ะ ร้านนี้นะคะจะอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ เป็นร้านสไตล์แบบชิลๆนะคะ มีมุมถ่ายรูป มีเครื่องดื่มอาหารให้รับประทานกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าแลหน้าหน้าร้านแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากวันนี้นะคะ อากาศไม่ร้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปทัวร์บรรยากาศภายในร้านแล้วก็มุมถ่ายรูปน่ารักรอบๆร้านกันค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันข้างในดีกว่าเลยค่ะ มามามาตามมา วันนี้บรรยากาศดีมาก แดดไม่ร้อนมากนะคะ แล้วเหมือนฝนจะตกด้วย แต่อย่าเพิ่งตกนะ <laughs> นี่เราอยู่กันด้านนอกของร้านค่ะ สวยไหม เฮ้ทุกคน ตอนนี้นะคะ เราเข้ามานั่งสบายสบายชิลๆกันในร้าน Oakland Cafe and Restaurant แล้ว ที่นี่นะคะ ความประทับใจที่ชอบเลยตั้งแต่ที่มาก็คือบรรยากาศของร้าน คือแบบมันออกแนวแบบวินเทจอะแบบสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักอะคือแบบเขาจัดโซนแล้วก็มุมได้แบบดีมากๆเลยนะคะ มีลานแบบหินเดินเนาะขาวๆทางม้าลายแล้วก็มีมุมแบบคล้ายๆแบบป้ายรถเมล์แล้วก็มีจักรยานจอดอยู่ คือเป็นมุมที่แบบน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นความประทับใจหนึ่งที่แบบเราเราชอบบรรยากาศของร้านนี้ คือแบบเห็นแบบหลายๆเพจหลายๆคนรีวิวเนาะเราก็แบบอุ้ยสนใจแบบอยากจะมาลองรีวิวดูบ้างคือแบบว่าบรรยากาศมันดีมาก นี่เราก็สั่งเครื่องดื่มไปแล้ว เดี๋ยวเรารอมันติดๆนะคะ ที่นี่นะคะเครื่องดื่มนะคะก็ราคาไม่แพงนะคะ ราคาหลักร้อย แล้วก็มีเค้กมีขนมนะคะ ให้เลือกรับประทานกันด้วย ก็มีหลากหลายเมนูเลย ที่นี่บรรยากาศคือแบบดีมากเลย ชิลๆมีที่นั่งให้เลือกหลายๆที่เลยค่ะ มีทั้งในโซน indoor แล้วก็ outdoor อย่างที่บอกนะคะ โซนข้างนอกจะเป็นโซน outdoor มีซุ้มแคมปิ้งให้เราได้นั่งเล่นกันค่ะ แล้วก็เมนูนะคะที่เราอยากจะแนะนำที่เราสั่งไปของร้านนี้แนะนำเลยละกันน่าทานมาก จะเป็น salt caramel milk นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นลาเต้เกียวโตมัทฉะนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอไอเนี่ยมันดังติ๊ดๆก่อนนะคะว่าจะหน้าตาจะแบบออกมาเป็นยังไงรสชาติจะโอเคไหมอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเราต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ดูสิบรรยากาศคือแบบมันชิลมาก วันนี้เราโชคดีมาที่แบบโดยที่แบบไม่ค่อยมีแดดอะเออ ก็จะได้แบบอบอุ่นอบอุ่นนิดนึง แล้วก็ช่วงนี้คนก็แบบไม่ค่อยเยอะมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ ก็คือร้านมันก็จะอยู่แบบ เดินทางมาง่ายมาก เปิด Google Map มาเลยพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ เอ้ทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาเครื่องดื่มก่อนนะแป๊บนึง
A few moments later.
ทุกคนนี่เครื่องดื่มที่เราสั่งมาแล้ว อันนี้เป็นซอสคาราเมลปั่น แล้วก็อันนี้เป็นลาเต้เกียวโตมัทฉะ น่าทานมาก ชิมอันนี้ก่อน ชาเขียวเกียวโต ได้รสชาติของความเป็นแบบเกียวโตมัทฉะมาก หอมนมอ่ะ หวานหวานเอ้ยแต่แบบว่ามันไม่หวานมากนะ คือแบบชาเขียวมันแบบ ละมุนลิ้นมากอะทุกคน มันมันแบบมันดีมาก แบบกิน กินแบบยังไงอะแล้วคือแบบไปดื่มไปทานเครื่องดื่มที่แบบเป็นพวกแบบเกียวโตมัทฉะที่อื่นมันจะมีของความแบบเฝื่อนๆเป็นแบบ ขุยๆของผงมัทฉะแต่ที่เนี่ยมันไม่มีเลย ติดใจ ซอสคาราเมล milk ปั่น อันนี้คือแบบเพิ่มความหวานแก้วนี้ ก็ได้กลิ่นอายของความเป็นนมและคาราเมลผสมกัน ก็หวาน หวานหอมอร่อยอันเนี้ยละมุนลิ้นเหมือนกันแบบ คือมันก็ดีมากแล้วแบบ มันนุ่มอ่ะ ความนุ่มของนมกับคาราเมลมันก็แบบเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยดูสิ โดยรวมคือชอบอันนี้มากกว่า เพราะเราชอบชาเขียว นี่ทุกคนตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในโซน outdoor ใกล้ๆกับมุมแคมปิ้งเมื่อกี้นะคะ เป็นมุมแบบปิกนิกอะเนาะก็จะมีแบบนี้เลย prop ให้เรามีแบบขนมวางเป็น prop เป็นโต๊ะเล็กๆโต๊ะผ้าใบเล็กๆแล้วคือตอนนี้คือแบบ ลมเย็นสบายมาก ชอบมากบรรยากาศที่นี่แบบเยอะไปด้วย <laughs> มุมถ่ายรูปแบบชิลๆแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านเหมือนกันเนาะน่าจะเป็นร้านที่แบบมีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารขายเหมือนกัน น่าจะมีแบบโซนเขาเยอะมากจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญที่จอดรถก็กว้างด้วย จอดรถได้หลายคัน มาเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ดีมากเลย ตรงนี้เป็นมุมแบบ แคมปิ้ง มีเก้าอี้แคมปิ้งแล้วก็แบบมาถ่ายโซน indoor น่ารักน่ารัก เขาจัดมุมแบบโอเคแบบน่ารักมากเลยนะตะกร้าผลไม้ เข้าไปนอนได้เลยอะ <laughs> เหมือนอยู่ feel เหมือนอยู่เขาใหญ่ อุปกรณ์แคมปิ้งของเขานะคะ ตะเกียง เก้าอี้ผ้าใบ อุปกรณ์ใส่ของต่างๆตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่แบบถ่ายรูปได้แบบน่ารักมากๆเลย โซนแคมปิ้ง outdoor ใครสาย hopper นะคะ คาเฟ่ คาเฟ่ hopper นะคะ อย่าลืมคาเฟ่นี้เลยนะคะ Oakland Cafe ค่ะ นี่ทุกคนตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นมุมฮอตฮิตของร้านเลยนะคะ เป็นมุมแบบโซนแบบคล้ายๆออกแนวแบบ street ญี่ปุ่นอะวินเทจนะคะ มีจักรยาน มีตรงเนี้ย ศาลารอรถเหรอ <laughs> ป้ายรอรถเมล์ คือมุมเนี้ยน่ารักมาก ถ้าแบบแต่งภาพดีๆ มันก็จะแบบมินิมอลโซนน่ารักน่ารักเนาะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปมุมนี้กันดีกว่าว่าถ่ายออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ลองไหม โอเค ไป ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะที่เราเดินเข้ามา เพิ่งรู้ว่าร้านที่เนี่ยไม่ได้มีแค่แบบสองโซนในโซนคาเฟ่กับโซนด้านนอกของคาเฟ่มีไอ ควัน <laughs> เหมือนอยู่ในธรรมชาติจริงๆ โซนนี้เหมือนแบบเป็นโซนน้ำตก เหมือนแบบใครที่แบบสาย ธรรมชาติ มีอาหารให้รับประทานมุมชิลๆที่นี่คือแบบได้เลยนะ สวยมาก คือที่นี่บรรยากาศปลอดโปร่งแล้วก็โล่งสบายบ้างมากๆเลยนะคะ ร่มรื่นมากค่ะร้านที่นี่แนะนำเลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับบรรยากาศของร้าน โอ้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับบรรยากาศของร้าน Oakland Cafe and Restaurant นะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมาก มีหลายโซนให้เราได้แบบเป็นเลือกนั่งเลือกรับประทานอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็เลือกถ่ายรูปในมุมสวยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าร้านนะคะ เป็นมุมแบบตกแต่งด้วยโทนสีขาว แล้วก็ ประดับไปด้วยต้นไม้สีเขียว ซึ่งมันแบบเข้ากันอย่างแบบดีมากๆนะคะ แล้วก็ภายในก็จะตกเป็นตกแต่งเป็นโทนสีขาวซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็โซนด้านนอกของร้านก็จะแบบตกแต่งไปด้วยแบบธรรมชาติ มีน้ำตก มีแบบเหมือนเขาเรียกว่า dry ice เย็นๆนิดนึง บรรยากาศดีมากๆนะคะ มีหลายโซนให้เราได้นั่ง ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยคือแบบที่ร้านที่นี่นะคะ แบบดีมากค่ะ ประทับใจมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นทั้งสถานที่ที่กว้างขวางนะคะ เครื่องดื่มอาหารอร่อย แล้วก็ที่จอดรถนี่ก็คือแบบกว้างมาก แล้วก็มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากนะคะ ใครนะคะสนใจที่จะเดินทางมาที่ร้านนี้นะคะ Oakland Cafe and Restaurant นะคะ อยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะ อยู่ซอยเก้านะคะ ขับรถมาเปิด จี พี เอส เปิดแมปมาได้เลยนะคะ เดินทางง่ายแล้วก็สะดวกมากค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อี พี นี้ให้โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อี พี หน้าว่า Bonita Voyage จะพาไป คาเฟ่ไหนหรือว่าไปสถานที่ท่องเที่ยวไหนนะคะ วันนี้ต้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย